ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเกา skin Duality Dragon Volibear เฮ้ย <laughs> ไม่ได้อ่ะ พี่หมีผู้พิทักษ์มาแล้ว ขอฟาร์มหน่อย ไม่เคยได้เล่น skin ยาโอสักทีเลยโดนแย่งตลอด จงมาสายฟ้าแสนโวโอ้ย นี่เราก็ช็อต minion ไป จับเลยเยี่ยมมาก nice จะไปไหน ตะปบหน่อยดิ
Has slain an enemy.
มาต่อใส่ร้านเลย เข้ามาเข้ามาซ้อนหลังแล้ว
Killing spree.
โอ้ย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 
You have been slain.
โอ้ย พี่หมีมาแล้ว ไปมาช่วยพี่หมีหน่อย อ้าวแย่ละแย่ละ อ้าย พี่หมีมันตัวอ้วน <laughs> มันตัวเบลเลอร์เลยแล้วยังไม่เลเวล6มากระโดดจุกไม่ได้ เห็นลีซินข้างหลังไหมข้างหลังน่ะลีซินน่ะ มาแล้วครับ เอช เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้จะตายจะตายจะตายช่วยพี่หมีหน่อยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
An enemy has been slain.
ลีซินเลเวล6แล้วเหรอ เราเลเวล5เลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มาเลยมาเลย ช็อตไฟฟ้าแสนวู จับจับจับสวย ถูกแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอช เป็นหมีดำ ใครฆ่าหมีดำ โอ้ยมันเท่มากเลยอะตอนเปลี่ยนร่างอะว่าตัวมันแบบ มันเท่มากอะสีดำกับแดง เราว่าไอ ตัวโคม่าสีแดงอะสวย ไปไหนเพื่อน เดี๋ยวผมตามปอบเดี๋ยวผมตามปอบ
An ally has been slain.
สามคนตรงนี้ เร็วหน้าเร็วหน้า <laughs> ลาได้ ไอ้ผม แทงผมบล็อก นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย โอ้ย อุ้ยอุ้ย ว้าวนี่เลยไหมนี่เลยไหม ไม่ถึงอ่ะ พวกเราจะต้องได้มังกรไฟตัวนี้3เลนคือเขาอยู่หมดเลย ได้แล้ว แจ๋วแหวว อยากเล่นบ้าง ขอเล่นหน่อยยาโอน่ะ ไม่ค่อยเข้าเลยฮะ โอโยเคต้อง ไอเจอนี่ นี่ครับ จากน้อนสู่พี่ อุ้ย เสียงหัวเราะน่ากลัวมากเลยครับ ช่วยหน่อยเพื่อน เอ้ยเราไป วิ่งมาแล้ว ตามตูดมาเนาะ ปืนดาวไฟ เอ้า เกือบตายคู่เลย แว้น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  เฮ้ยอย่างน้อยได้หนึ่งคน ไปเลยริพาโร่ ขี้ก๊อปเหรอขี้ก๊อป โดดด้วย นี่เจอพี่หมีเจอพี่หมียักษ์ พี่หมีดำ เฮ้ยมันไป target minion น่ะ ป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ผมแอบ <laughs> ผมไม่แอบแป๊บผมจะตาย เฮ้ย หยามเหรอ ตายดียังไงมาฟาร์มเห็นผม หืม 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 จะสู้เหรอ อะปบ นี่ถิ่นข้าขยะแตะ เก่งมากเพื่อน มีซินกำลังมานะ ไปต้อนรับเขาหน่อยสิ อุ้ยโดนโดนโดน เฮ้ย ไปไหนหนุ่ม เป็นไงแล้วผมติดสาวไป <laughs> เดี๋ยวพี่ไปอ้อมหลังเอง อ้าว นี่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  เฮ้ย ถอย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  เขาตามตายากันหมดเลยอะ ผมไปแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มี ไอเลียวน่ะ เฮ้ย คือมั่วไปหมด อยู่กลางดงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ละอันติสวยนะ
I feast on your heart.
นี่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 อ้อมหลังแล้ว มับ นายซื้อ เอาห้าวห้าว จะบวกก็เข้ามา เอ้า ไอตัวนั้น วิ่งเข้าไปแล้วโอตีแล้วก็จะตาย ยืนเต้นดึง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  ดึงดึง เฮ้อ นี่มังกรมา ทันแล้วอะ มาแล้ว โอ้ เอาตาย มาดีเข้ามาแล้วอ่ะ โดนคู่โหโยเคต้อง โอ้ยอย่าโอกับตาย วิ่งมานี่กำลังไป อ่ะเอานี่หน่อยเอานี่หน่อย เอาแฟด ผมตามเร็วหน้าเอง มัน เฮ้ย เดี๋ยว ตีกิซิน ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ triple kill พี่หมีมาแล้วพี่หมียักษ์ ตัวใหญ่มาก เฮ้ย ไปไหน หยุด ไอโอ stun มันเพื่อน stun มัน สวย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  โห วิ่งตามมาตั้งไกล มานี่มานี่มานี่ โอ้ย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  ช่วยช่วยช่วยอ้าว GGWP ค่ะ กำลังนัวกันอยู่เลย